สวัสดีครับ พบกับช่อง NVz Channel ครับ วันนี้เราจะมารีวิว unbox กันเช่นเคยนะครับ กับสินค้าที่ซื้อมาจากช่องทางออนไลน์นะครับ สะดวกสบายนะครับ เช่นเคย อันนี้เรามาเปิดแกะกล่องกันเลยนะครับ มันจะเป็นเครื่องเตรียมอาหารนะ เครื่องเตรียมอาหาร แต่จริงๆผมจะเรียกว่าเครื่องสับผัก <laughs> เพราะว่ามันจะมีเครื่องปั่นใช่ไหมครับ อันนี้มันเป็นทำให้แบบคล้ายๆกับเราสับเองอะแต่ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยครับ เราอาจจะต้องใช้เครื่องนี้เนาะในการช่วยสับสับสับนะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่เขาให้มานะครับ เป็นรายละเอียดการสั่งซื้อนะครับ ได้อะไรมาบ้างนะครับ โอ้โหกล่องนี่มันเป๊ะมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าน่าจะขายดีนะครับ วิธีการอย่างนี้เลยนะครับอ่ะอึบอึบอึบเห็นไหมครับ อ่ะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเค หน้าตาเป็นแบบนี้เลยตามรูปกล่องเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เครื่องสับผักยี่ห้อ Philips นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียคล้ายๆกับเครื่องปั่นน้ำผลไม้หรืออะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่าลักษณะของการทำอะครับ มันจะมีเป็นแว่นแว่นแว่น <laughs> เป็นกลมๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นละเอียดละเอียดอย่างนี้นะเหมือนเราสับเลยนะครับ มาแกะดูข้างในกันนะครับ อันนี้เราดูข้างล่างข้างบนเรียบร้อยเนาะจะได้ดูว่าขนส่งมาโอเคปกติดีนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรบุบสลายนะอันนี้700วัตต์นะครับ เป็นพลังมอเตอร์ของเขานะครับ เครื่องปั่นพวกนี้เราต้องดูไอ้พวกวัตต์ด้วยนะครับ เบาไปก็ตามราคานะครับ แต่ตัวนี้ก็ราคาค่อนข้างที่จะโอเคนะ อยู่ในเรทประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ บวกลบอันนี้ต้องดูในช่วงที่ทุกท่านซื้อนะครับ ว่ากดเข้าไปแล้วมันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้กดเพิ่มเติมเข้าไปก็จะเห็นนะครับส่วนแรกที่ได้มานะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้นะ มันเป็นฝานะครับ ด้านบนสำหรับเอาไว้พวกใส่แตงกวาแครอทอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นทรงตรงๆเนาะเป็นทรงกระบอกเนี่ยลงไปเงี้ยแล้วก็จะมีตัวดันด้วยนะครับ ตัวดันเป็นแบบนี้นะว้าวนี่มีตวงให้ดูด้วยนะครับ นี่เป็น20 22เอ้ยไม่ใช่20ขอโทษครับ200 ml นะครับนะนี่จะมีตัวดันลงไปปุ๊บอย่างนี้นะครับมือเราจะได้ไม่ต้องมาโดนกับไอตัวใบมีดเนาะอันนี้วางนี่ก่อน เหลืออะไรมั่งด้านในนี่ก็จะมีโถเอาไว้ใส่นี่ แล้วก็ตัวเครื่องแล้วก็คู่มือนะครับ อันนี้คู่มือ คู่มือผ่านไปก่อนนะ ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะได้เคลียร์พื้นที่พื้นที่ผมเล็กนิดนึงนะขออภัย ด้านในไม่มีอะไรละนะครับ ก็จะมีแค่นี้ นี่ มี3ชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ เอามาดูโถนี่ก่อน ไอตัวที่ ใส่ผักนะครับอ๋อมีใบมีดมาให้ด้วยนะครับ ใบมีดแบบแรกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็น 2 in 1 นะ มันจะมีใบตรงนี้ด้วยครับ คล้ายๆมีดสองคมอ่ะเห็นไหมครับใบมีดอยู่ด้านล่างนะครับ อันตรายมากเลยคมกริบเนี่ยนะ และไอ้ตัวนี้เป็นแบบกลมๆตรงเนี้ยมันเป็นตัวเส้นๆอ่ะ เหมือนเวลาเรา ทำอะไรเดีย ส้มตำอ่ะ นะครับ ไอ้มะละกออ่ะนะครับไอ้ตัวนี้น่าจะช่วยได้นะนี่นะ แครอทเส้นๆอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็เป็นใบมีดอีกอันนึงนะครับใบมีดนี่ สองทางเลย นะครับ แล้วก็อ่ะอันนี้เป็นใบอะไร ใบเป็นพลาสติกนะครับ เนี่ยให้ดูทีละอันก่อนนี่ใบพลาสติกนะครับ นี่ใครที่เคยทำนี่ก็จะรู้ว่ามันเอาไว้ใช้อะไรบ้างนะ นี่ แบบนี้นะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เท่เกินนะครับไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ ดู นี่ เดี๋ยวคงจะต้องมาเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้เห็นตอนมีอะไรมั่งนะ อันนี้ เป็นแกนมันนะครับ เอาไว้สวมตรงนี้นะครับตัวนี้ก็มี ปริมาตรให้ดูนะครับแม็กซ์สุดที่ 1,500 ml นะครับตรงนี้ นี่สเกลมันจะบอกนะครับ200 400ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกค่าหนึ่งนะครับ เอาตรงนี้ครับสวมลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะใส่อะไรพวกนี้นี่ หรือกลับด้านแบบนี้ นี่ดังนั้นต้องดูว่าเราจะใช้แบบฝอยหรือว่าแบบ ตรงนี้นะครับมีสองคมตรงนี้นะครับ ก็ต้องสลับแบบนี้นะครับ มาดูอันถัดมา ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องด้านหลังอ่ะดูก่อนนะครับมันจะมีตัวสายไฟออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นแบบนี้เลย เป็นช่องลมระบายอากาศพัดลมมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับโอ้มีพัดลมใบพัดด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับ confirm สเปคนะครับ700วัตต์นะครับ สำหรับไฟบ้านเรานี่แหละนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวปรับเบอร์1เบอร์2นะครับ P นี้ไม่แน่ใจนะ วิธีการนะเราก็เอาตรงนี้ สวมด้านบนนะครับ ขยับให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับนี่จะมีล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วมันจะมีจุด safety ด้วยนะครับถ้าไอ้ตรงนี้ไม่ล็อกมันจะไม่ทำงานนะเวลาเรากดตรงนี้นะจะไม่ไปนะเดานะ เพราะปกติแล้วไอ้พวก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกเครื่องปั่นมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบนเราก็สวมลงไปเลยนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะมีแบบ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นร่องนะครับสำหรับเขี้ยวเอาไว้3จุดนะครับแล้วก็เอาสักร่องหนึ่งอย่างนี้นะครับ แต่ต้องขยับมาถึงตรงนี้ด้วย <laughs> โอเคอย่างนี้ให้ทุกท่านได้เห็นชัดๆอย่างนี้นะครับ นี่ นะครับ พอเข้าล็อกแล้วปุ๊บมันก็จะมาถึงตรงนี้นะครับ โอเคเลย อารมณ์แบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ โอ้ยลืมดูอะไรเนี่ย Philips 2 ปีการันตีหรือว่าไงลงทะเบียนออนไลน์นะครับ รับประกันโอเคอันนี้ใบรับประกันเขานะครับก็ต้องทำด้วยนะครับนะ มาต่อ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เพราะทุกครั้งเวลาเรา แกะกล่องอ่ะเราจะต้องเปิดใช้งานด้วยนะครับจะได้ครบ นะครับขั้นตอนแล้วก็สามารถเคลมกับทางผู้ ขายได้นะครับ มันก็จะทุกอย่างมันก็จะโอเคนะ ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ หลังจากนั้นหมุน อันนี้เบอร์1นะครับ เบอร์2ค่อนข้างแรงเลยนะครับ แต่พีนี่ผมเข้าใจว่าเราน่าจะแมนนวลนะแบบว่าบิดเอาอะแล้วก็หมุนอย่างเงี้ย บิดเอาแล้วก็หมุนเลยนะครับ แบบนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับว่า หั่นผักจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับสับผักเนาะมาไปล้างอุปกรณ์มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองหั่นอะไรดี แตงกวาแล้วกันโดยใช้ใบมีดอันนี้นะครับนี่ใบมีดอันนี้ นะครับใบมีดด้านล่างนี้นะ ผมจะใส่เข้าไปแต่อาจจะต้องหงายขึ้นนะเพราะให้ใบมีดมันอยู่ด้านบนนะครับลองดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันต้องมีแกนนะครับนี่นะครับใส่แกนก่อนนะครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับใบมีดหงายขึ้นนะครับใบมีดหงายขึ้นอย่างนี้ ลองดูว่ามันจะหั่นแบบไหนนะใบมีดหงายขึ้นนะ แล้วตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ก็เอาตรงนี้นะครับให้มันอยู่ใกล้ๆไอ้ตัวที่จับนะครับอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนกลับ แล้วอย่าพึ่งนะครับเข้ามาต้องมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับล็อกละ หลังจากนั้นเสียบปลั๊กเรียบร้อยเปิดสวิตช์ มา เรามาลองอันนี้กัน นี่เดี๋ยวเราจะใส่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงไปป้าบป้าบป้าบเอาเป็นว่าเบอร์หนึ่ง หมุนแล้วนะครับ นี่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 ปล่อยเลย ประมาณนี้นะ โอเค เครื่อง อันนี้แบบใช้ใบมีดด้านบนนะครับ เดี๋ยวก่อน มันบัง มันบัง อันนี้ผมปิดแล้วนะ เวลาเราแกะออกนะครับ ใช้นิ้วดันตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วดันตรงนี้นะ แบบนี้ ขึ้นมาได้ละ แล้วก็ ปึ๊บ เอานี่ออกก่อน แล้วเราก็จะได้ อะไรดีอะ นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ บางจัด ประมาณ2มิล3มิลได้นะ อันเนี้ย2มิล3มิลได้นะครับ เห็นไหมฮะ สวยๆอย่างนี้เลย ทำสลัดกินกันนะครับ work work นะครับ อ่ะ อันนี้มันอยู่ด้านล่างอยู่แล้วนะ มันไม่กวนกันนะครับ ดังนั้นเราทำอีกอันนึงอ่ะ เราก็สามารถใส่อันนี้วางไว้ด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็มา ลองดูกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ครั้งแรกนะ มันไม่ได้ใช้ยากนะ ผมไม่เคยใช้มาก่อน ผมก็ใช้เป็นนะ อันนี้หมุนเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ แบบนี้นะ นี่อีกอันหนึ่งนะ ปล่อยเลย ไอ้ด้านบนน่ะ จริงๆแล้วเราต้องตัดทิ้งนะ นี่นะครับ ถ้าด้านบนเราตัดทิ้งก็โอเคนะครับ ไอ้ตัวที่มันเป็น ไอ้จุกอะจุกของผลไม้อะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ มันยากจริงนะ อ่ะนี่นะครับ ประมาณนี้นะ ผลงานที่เราได้มานะครับ โอ้น่ากินจัด นี่ถ้าแม่บ้านท่านใดมีไว้ติดครัวไว้นะ ผมว่ามันง่ายนะครับเอาลงปุ๊บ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 เตรียมทุกอย่างไป นะครับทำกับข้าวให้ลูกนั่นนี่ทำสลัดนะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ง่ายมากนะครับ มาลองอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ทีเด็ดเลย ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ นี่เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองกัน นะครับ มาลองนี่ครับมะเขือเทศนะครับ อันนี้มีดไม่คมจริงทำไม่ได้นะ เพราะว่ามันเปลือกมันจะแบบว่านะรู้กันนะครับ มาลองนะครับ เปิดเครื่อง เบอร์หนึ่งพอ ดูชัดๆตรงนี้นะลงไป อ๋อ อันนี้อาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยนะ ก็คือตัวนี้ อันนี้เหมือนกับปอกเปลือก โอ้โหผมค้นพบความพิเศษ ผมค้นพบแล้ว ผมค้นพบอุปกรณ์ปอกเปลือกไอตัวนี้แล้ว เดี๋ยว คลิปนี้มันช่างพิสดารเลยเช่นนี้ นี่ ใครจะปอกเปลือก อะไรนะ มะเขือเทศนะครับ ใช้แบบนี้นะครับ <laughs> เออว่ะ ครับ นี่นี่นะครับ ปอกเปลือกออกเกือบหมดแล้วนะเนี่ย นี่ถ้าปล่อยอีกนิดนึงนะหมดนะครับ ก็นะ อันนี้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับ เกิดขึ้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ <laughs> มาไปต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมดันลงไปให้มันเป็น นี่ครับ นี่ โอเค แบบนี้นะ <laughs> เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ต้องบอกว่ามะเขือเทศมันค่อนข้างยากนะครับ แต่เราก็ได้มาเนาะ โดยรวมมันโอเคนะ นี่นะครับ ได้มาเพียบเลยนะครับ อารมณ์ประมาณว่า มันง่ายกว่าที่เราซอยอะ แล้วเราก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะ อันนี้ไปต่อ ผมอยากรู้ว่าอันนี้มันทำได้ไหมนะครับ ไป ก็จะได้อารมณ์นี้นะ ทดสอบใบมีดแบบนี้นะครับ เป็นแบบไหนเนาะ ลองดูนะ เลข 2 นี่คืออะไรไม่รู้ เอาขึ้นแล้วกันนะครับ แบบนี้นะ ลองดูดิว่ามันจะหั่นอะไรเป็นยังอะไรยังไงเนาะ นี่ ปึ๊บ อย่างนี้ ผมจะแบ่งใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหน อ๋อ ค่อนข้างละเอียดเลยนะเนี่ย สวยๆ สวยๆ ว้าว นี่นะครับ นี่สิ่งที่ได้นะครับ สุดยอดอะ ย้อมอะ อันเนี้ยย้อมเลยอะนะครับ ไม่ต้องสับเลยนะครับ อยากได้ละเอียดเบอร์นี้ก็ใช้ใบมีดนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรีวิวให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงถ้าใครสนใจเครื่องสับผัก เครื่องเตรียมอาหารนะครับ ก็ดูที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ กดเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถเห็นลิงก์ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ช่วงโปรโมชั่นก็แนะนำว่าให้ซื้อในช่วงที่เขาลดราคา หรือว่ามีคูปองส่วนลดของร้านค้าอยู่ หรือว่าของ Lazada เองนะครับ ก็จะคุ้มค่านะครับ อันนี้ผมกดมาได้ในราคาที่คุ้มค่ามากจริงๆนะครับ แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยสภาพนี้เลยที่โอเคมากนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับ พ่อบ้านมือใหม่ก็ใช้เครื่องมันเป็นประมาณนี้นะครับ แต่คุณแม่บ้านมืออาชีพก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ น่าจะต่อยอดได้เยี่ยมกว่าผมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ